ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ แม็กวูดครับ พอดีมีน้องท่านหนึ่งนะครับ เอา ท็อปไม้ฝาลังนะครับสำหรับไปแคมปิ้งนะครับ มา ทำใหม่ครับ สภาพอันเก่าก็ท่าทางจะยับเยินพอสมควรนะครับ คงจะไม่ซ่อมนะครับ คงต้องทำรูปแบบใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ จะเป็นลักษณะยังไงนั้นนะครับ ก็ฝากติดตาม ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าจะทำออกมาลักษณะ เป็นยังไงครับ ครับ ไม้นี้ผมก็ตัดไปแล้วนะครับ ตามขนาดของถาดนะครับ ผมก็เดี๋ยววัดครับ เพราะว่าจะเซาะร่องนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับ จะนำไปเซาะร่องกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเซาะร่องกันเลยนะครับ ใช้ดอก trimmer นะครับ เป็นรูปตัวทีนะครับ เซาะซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตรงกลางครับ เซาะเสร็จแล้วเราก็นำมาตัดนะครับ ตัด เป็นสี่ชิ้นนะครับ ครับ พอตัดเสร็จแล้วเราก็มากัดขอบนะครับ เก็บมุมกันหน่อยครับ เพื่อความสวยงามครับ ใช้ดอก trimmer นะครับ สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ กัดขอบนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยสวยงามครับ ครับเราก็จะใช้ยางยืดนะครับ จะได้เก็บพับได้นะครับ ครับผมจะใช้เส้นคู่เลยนะครับ จะได้แข็งแรงนะครับ มากันเป็นคู่เลยนะครับ เพื่อความทนทานครับใช้กันยาวๆครับผม ครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็มาทดสอบกันนะครับ พอดีไหมนะครับ มีตรงไหนต้องแก้ไขหรือเปล่านะครับ ก็สวยงามครับ น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเก็บพับดูอีกทีครับ โอเคครับ ไม้ตัวนี้มีน้ำหนักหน่อยนะครับ เพราะจะแข็งแรงทีเดียวนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เคลือบแลกเกอร์เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ Facebook นะครับ TikTok นะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ